สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อข้อคิดน่าสนใจ สิบ ข้อเลยนะครับ เขาว่ามาจากหนังเรื่องสงครามส่งด่วน ดูแล้วแบบน่าจะสะท้อนชีวิตจริงได้ดีทีเดียว เรามาคุยกันดูไหมครับว่ามันโดนใจหรือว่าเปิดมุมมองอะไรให้เราได้บ้าง ภารกิจวันนี้ก็คือมาขุดคุยความคิดพวกนี้กันว่ามันโยงกับชีวิตจริงการตัดสินใจเอ่อหรือธรรมชาติของเรายังไง มาลองแกะกันดูเลย เริ่มจากเรื่องแรกที่ชัดมากคือการลงมือทำที่หนังเขาเน้นมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีข้อคิดที่พูดตรงๆเลย คือถ้าไม่ลองทำอะไรเลย ชีวิตก็อยู่ที่เดิมข้อหนึ่งอะนะคะ
อืม
ซึ่งฟังดูเผินๆก็เหมือนคำกระตุ้นทั่วไป
อืมครับ
แต่พอไปรวมกับอีกข้อที่ว่า ลงมือทำแม้โอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย คือโอกาสเป็นศูนย์ไปเลย อันนี้ข้อ แปด แล้วก็มีอีกข้อค่ะข้อ เก้า ที่ว่า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครมีแต่การยอมแพ้นั่นแหละที่ทำร้ายเรา
โอ้พอรวมกัน สาม ข้อ
ใช่ค่ะ พอมารวมกันนี่มันเหมือนมีพลังผลักแรงมากว่าแบบอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะ ต้องขยับต้องทำอะไรสักอย่าง
จริงด้วยครับ มันไม่ใช่แค่บอกให้พยายามเข้านะ แต่มันชี้ให้เห็นเลยว่า ถ้าไม่ทำเนี่ยมันมีต้นทุนนะแล้วแล้วถ้าเราตัดสินใจจะทำหรือสู้ล่ะครับ มันจะมีอะไรต่อ
นั่นสิคะ มันก็ไปโยงกับอีกข้อคิดหนึ่งพอดีเลยคือข้อ สาม ที่ว่าความเหนื่อยยากเป็นสัญญาณว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่า เออ การลงมือทำน่ะ มันไม่ง่ายหรอกนะ
ต้องเหนื่อยแน่
ใช่ค่ะ ต้องเหนื่อย ต้องเจออุปสรรค แต่นั่นแหละคือสิ่งที่บอกว่าเรากำลังโตหรือกำลังเดินไปข้างหน้า ไม่ได้อยู่จุดเดิม แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือข้อคิดเรื่องโอกาส ข้อ สอง ค่ะ ที่บอกว่ามันเป็นของมีค่า หายาก ไม่ใช่ทุกคนจะได้มาง่ายๆ
ๆ อืม
มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าการลงมือทำความพยายามที่ต้องใส่ลงไปเนี่ย มันจำเป็นจริง ๆ เพราะโอกาสมันไม่ได้ลอยมาหาเราเฉยๆนะคะ
โอ้โฮฟังดูแล้วชีวิตนี่มันมันไม่ง่ายเลยนะครับ คือต้องทั้งสู้ ทั้งต้องฉวยโอกาส ซึ่งก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆอีก แล้วพอพูดถึงความพยายามที่แบบก็ไม่รู้ผลจะเป็นยังไงเนี่ย มันก็พาไปอีกเรื่องเลยที่หนังน่าจะสะท้อนชัดเหมือนกัน คือความจริงที่ว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆอะครับ ข้อ สี่
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก
มันทำให้ความพยายามเท่ากัน ผลอาจจะไม่เท่ากัน หรือความลำบากมันต่างกันไปเลย
อืม ซึ่งมันให้บริบทกับข้อคิดอื่น ๆ ทั้งหมดเลยนะคะ คือในโลกที่ต้นทุนไม่เท่ากันแบบนี้แหละ ที่ทำให้เอ่อทักษะการพูดในข้อ ห้า กลายเป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมาก ๆ มันอาจจะช่วยเปิดประตูที่ปิดอยู่ให้เราได้
พลิกสถานการณ์ได้เลย
ใช่ค่ะ หรือในทางกลับกันคำพูดแย่ๆคำเดียว ก็อาจจะทำลายโอกาสที่เรามีไปเลยก็ได้ โดยเฉพาะเวลาต้องไปต่อรองหรือสร้างสัมพันธ์ในสังคมที่มันซับซ้อนนะคะ
แล้วความซับซ้อนที่ว่าเนี่ยมันก็โยงไปถึงด้านที่อาจจะดูเอ่อเทาๆหน่อย หรืออาจจะดูมืดมนนิดๆด้วยไหมครับ อย่างเรื่องเงินที่ว่าซื้อได้ทุกอย่างข้อ หก
อือฮึ
หรือเรื่องเรื่องไร้ใจข้อ เจ็ด ที่บอกว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจจะเป็นคนใกล้ตัวเรานี่เอง เพราะเรามักจะไม่ระวังตัว
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์มาก ๆ แล้วก็เป็นความจริงที่ว่าปัจจัยภายนอกอย่างเงิน หรือแม้แต่ความรู้สึกข้างในอย่างความไว้ใจเนี่ย มันมีผลต่อการตัดสินใจการกระทำของผู้คนเยอะมาก โดยเฉพาะในสภาวะที่อาจจะกดดันจากความเหลื่อมล้ำ หรือการต้องดิ้นรนเพื่อคว้าโอกาสอย่างที่เราคุยกันมาตอนแรก ๆ
ฟังดูเหมือนมีแต่เรื่องหนัก ๆ เลยนะครับ ทั้งต้องสู้เอง ทั้งเจอความไม่เท่าเทียม แถมยังต้องระวังคนใกล้ตัวอีก แต่ท่ามกลางความท้าทายพวกนี้ มันก็ยังมีข้อคิดสุดท้ายที่เหมือนเป็นทางออก หรือให้กำลังใจให้สู้ต่อนะครับ คือข้อ สิบ การแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการพัฒนาตัวเอง ให้เอาความสำเร็จไปพิสูจน์ให้คนที่เคยดูถูกเราเห็น
ข้อคิดนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ มันคือการเปลี่ยนพลังงานลบจากการถูกดูถูก ความเจ็บปวดต่างๆ ให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนเชิงบวก คือมุ่งไปที่การสร้างคุณค่าให้ตัวเอง แทนที่จะไปจมกับความแค้น
เป็นวิธีรับมือที่ดีมากเลย
ใช่ค่ะ เป็นนกลไกการรับมือที่สร้างสรรค์มาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อเหมือนกันนะคะ
โดยรวมแล้วข้อคิดชุดนี้จากสงครามส่งด่วนนี่ พาเราไปสำรวจหลายมิติเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่กระตุ้นให้ลงมือทำสู้ชีวิต เผชิญความจริงที่อาจจะหนักหน่วงของสังคมที่ไม่เท่าเทียม ไปจนถึงธรรมชาติที่ซับซ้อนของมนุษย์ทั้งด้านมืดด้านสว่าง
ใช่ค่ะ แล้วคำถามที่น่าคิดต่อจากทั้งหมดนี้ก็คือเอ่อในโลกที่ต้นทุนชีวิตมันต่างกันอย่างที่เราคุยกันมา โอกาสก็หายาก ความไว้ใจก็เปราะบางเนี่ย การพัฒนาตัวเองที่บอกว่าเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุดนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันควรจะมุ่งไปทางไหน แล้วความสำเร็จที่เราจะใช้เป็นบทพิสูจน์นั้น มันควรจะมีหน้าตาแบบไหนกันแน่คะ ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการรับมือกับสัจธรรมข้ออื่น ๆ ที่เราคุยกันมาได้อย่างแท้จริง แล้วก็มีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่การวิ่งตามภาพความสำเร็จที่สังคมอาจจะสร้างขึ้นมา